สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการ DIY ตัวแคมตัว C ตัวนี้นะครับ ที่เขาใช้เพื่อที่จะทำการหนีบชิ้นงาน แต่ตัวนี้เกิดการ ตัวหนีบเกิดการชำรุด ผมก็เลยก็จะ ทดลองทำ ใส่ใหม่นะครับ และผมก็จะใช้น็อต ตัวเมียที่ว่าเสียบเข้าได้กับรูเกลียว และก็จะประกับด้วยแหวนอีแปะ ใส่เข้าไปผมก็จะทำลองดูประมาณนี้ครับ จะทดลองดู และผมก็จะทำการเชื่อม เพื่อเกิดการ แน่น ผมจะลองทำดูก่อนนะครับ ผมใช้อะไหล่ของ เรียกว่าจักรยาน ที่จะเป็นเหมือนกับ รูปถ้วย และผมจะลอง ทำการหมุนเพื่อหนีบชิ้นงานดูว่าจะได้ผลดีแค่ไหน และผมก็จะทำการจะเอาใส่เป็นแบบเหมือนแท่นนะครับ ให้ใช้ได้ 2รูปแบบดูครับ แต่การที่ผมทำการทดลองก็เกิดการชิ้นงาน เกิดชำรุดหลุดออกไป ผมเลยต้องทำการเพื่อตัดออก ทำใหม่ครับ ผมต้องทำการถอดออกเพื่อที่จะแก้ไขใหม่ครับ ผมจะลองใช้ใส่เป็นแบบลูกปืนดูครับ แบบเป็นระบบลูกปืนดู แล้วก็ผมหาลูกปืนที่ใส่ กับ สลัก สกรู ได้พอดี ในการที่ผมเชื่อมใส่นี้แล้วมันอาจจะเกิดการสปาร์กหน่อยทำให้ลูกปืน เกิดการไม่หมุน ก็ต้องเคาะ แล้วก็ลองหมุนดูว่าลูกปืนยังหมุนได้อีกหรือเปล่า เสร็จแล้วผมจะใส่ประกับด้วยแหวนที่เป็นแหวนอีแปะก็ หาได้ความหนาประมาณนี้ก็ใช้ไปก่อนครับ ก็พอใช้ได้และผมจะ เว้นช่องกลางไว้เพราะจะเป็นช่องสำหรับ การลุกลื่นเวลาเราขันจะได้ไม่เกิดการ แน่นมากให้เกิดการเบามือ จากการอาศัยจากตลับลูกปืน และก็ด้านนอกที่ผมจะเชื่อมติดกับขอบ นอกของลูกปืนนะครับที่เป็นเหล็ก ติดกับแหวนเอแปะผมจะเชื่อมไว้รอบๆไปเลยครับ เพื่อเกิดการแข็งแรง ได้นาน ก็จะได้ประมาณนี้ผมก็จะเอาไปชุบน้ำให้เย็นก่อน และจะมา ทำการทดลองดูใหม่ และจะหนีบดูชิ้นงานแบบนี้ดูครับว่า ผลการ ทำ เป็นอย่างไรบ้างจะมีความเป็นไปได้อย่างไงพอจะบีบได้แน่นดีไหมครับ แต่ว่าการบีบก็โอเคดีครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็ยังพอใช้ได้ กับงาน ทั่วไป และผมจะเชื่อมแบบเป็น ลักษณะแบบคล้ายๆแบบแท่นปากกานะครับ ปากกาหนีบ ชิ้นงาน จะได้เกิดการสะดวกในการใช้ ผมจะทำ ที่ว่าใช้ได้2แบบ แบบใช้หนีบ งานแบบลอยแบบ เคลื่อนที่และก็ สามารถที่จะทำเป็นแท่นไว้กับที่ได้ นี่ลักษณะแบบนี้และก็ไม่หนักมากมายเท่าไหร่ ก็ใช้จากอะไหล่ของ แป้นเหล็กที่มากับ เรียกว่าลำโพง ที่มีความใหญ่ พอประมาณและตรงช่วงนี้ผมก็จะ ทำการ ใส่ลายหน่อยครับเพราะว่าเวลา การหมุน บีบชิ้นงาน จะทำให้เกิดการแบบ หมุนไปหมุนมาแบบว่าลื่น ให้เขาเกิดรอย เป็น ไอ้ลายที่จะช่วย ประคับประคองชิ้นงาน ให้เกิดแน่นมากขึ้น ต้องสร้างขึ้นมาหน่อยครับ อย่างที่แบนเรียบ ก็ทำให้เกิดการ มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการ กดชิ้นงานหรือหนีบชิ้นงาน ไม่เกิดการขยับนะครับ เพราะว่า ใช้ในด้านเดียว ก็จะได้ประมาณ แบบนี้ เป็น2ระบบไปเลยครับโอ้2แบบไปเลยครับ แบบลอยแบบใช้งานลอยและก็ใช้งานแบบ ตั้งแท่นนะครับ นี่แบบใช้งานแบบนี้ครับเวลาเอาไปใช้งาน ได้หลายอย่างทั้ง งานเหล็กงานไม้ หรือสิ่งที่เราจะต้อง มีประคับประคอง ไว้ทำการเลื่อยการตัด ก็ พอได้ครับพอได้แน่นพอ ที่จะทำการสะดวกในการ ใช้งาน และจะอีกแบบหนึ่งผมจะทำเพื่อ ทำการแบบเป็นปากกาแท่นปากกาหนีบ นี่อยู่กับที่แบบนี้ครับจะใส่กับไม้ หรือว่าโต๊ะที่เป็นไม้หรือโต๊ะที่เป็นเหล็ก เขาจะมีรู ที่เจาะไว้พอดี ด้านละ2รู ก็4รูก็สามารถยึดได้แน่น และก็ง่าย ไม่หนักมากมาย ก็จะใช้ประมาณนี้ครับสะดวกดี และก็โอเคการใช้งานครับ เพราะว่า งานก็ พอเอาอยู่ครับ และก็ ผมจะลองหนีบเป็นเหล็กดู ก็เอาความแน่นตามที่ พอจะแน่นได้ อันนี้ตัวหมุนอาจจะสั้นหน่อย ก็สามารถทำยาวก็ได้แต่ว่านี่เป็นงานชิ้นการทดลองดูนะครับ ว่าโอเคดีแค่ไหน ก็ค่อยประดิษฐ์ประดอย ไปเรื่อย และผมจะลองกับการหนีบและโดยที่เราไม่ต้องจับชิ้นงานดู และจะลองตัด แบบนี้ ก็อาจจะสะดวกสบายสำหรับ บางทีเราก็ถนัดซ้ายถนัดขวา
เราก็ทำเป็นแท่นปากกาเพื่อยึดจับชิ้นงานได้ง่ายและสะดวกดีกว่า ได้สองระแบบสองระบบไปเลยครับ และการที่ผมทำเป็นลูกปืนให้หมุนด้านในได้ก็เพื่อการคล่องในการ ขันเข้าและก็หมุนออกได้ง่ายคลายตัวดีครับ ก็จะได้ประมาณนี้
ตูดเองนะมันสวยนะนี่มันจะตะปู